แปลงใหญ่มันสำปะหลังบ้านหนองแกผักพฤกษ์ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2560 เริ่มแรกจากการจัดตั้งกลุ่ม เกิดจากการชักชวนแนะนำของสำนักงานเกษตรอำเภอเนินขาม โดยมีนายอดุลการภักดี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 11 บ้านหนองแกผักพฤกษ์ตำบลกระบกเตี้ย เป็นผู้นำและชักชวนเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลัง ให้รวมกลุ่มกัน จัดตั้งเป็นแปลงใหญ่มันสำปะหลังบ้านหนองแกผักพฤกษ์มีสมาชิกเริ่มแรกจำนวน 52 ราย ในปี พ.ศ. 2562 มีนายวนสบายทิพย์ อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 บ้านหนองกระดาน ตำบลกระบกเตี้ย เป็นประธาน ที่ตั้งหมู่ที่ 6 ตำบลกระบกเตี้ย อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาท สมาชิกกลุ่มจำนวน 66 ราย พื้นที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 2,026 ไร่ บริหารงานโดยคณะกรรมการแปลงใหญ่จำนวน 22 ราย การสร้างความเข้มแข็งให้กับสมาชิก โดยเข้ารับการอบรมถ่ายทอดความรู้จากหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมทั้งจัดทำแปลงเรียนรู้เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลัง โดยการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์ ใช้พันธุ์ดีปลอดโรคและไถระเบิดดินดาน
ผมนายวนสบายทิพย์ครับ อยู่หมู่ที่ 6 ตำบลกระบกเตี้ยครับ ก็เป็นประธาน มันแปลงใหญ่ บ้านหนองแกผักคึกนะครับ แล้วก็ได้มีการ คิดไว้ในอนาคตเพื่อความยั่งยืน ของเกษตรกร ทุกท่านที่มาร่วมโครงการนะครับ ก็จะมีการขยายลาน แต่ก่อนที่เราจะขยายลานเราก็ต้องมีการระดมหุ้นเพิ่ม ขั้นแรกเรามีการ แลกเข้า200 บาท แล้วก็มีการระดมหุ้นอีก 500 บาท คือหุ้นละ 100ต่อไปเราก็จะขยายหุ้นเป็น หุ้นละ 100 แต่คนหนึ่งรายหนึ่งไม่เกิน 50 หุ้นนะครับต่อหนึ่งรายนะครับ และจะมีการ เพิ่มทุนคือกู้จาก ทางธกส.ดอกเบี้ยที่ต่ำนะครับ คือล้านละ 100 เพื่อที่จะมีทุนสำรองที่เราจะต้องมาซื้อมันจากสมาชิกทั้ง 66 ราย มีเนื้อที่ถึง 2,000 กว่าไร่ ก็มีจำนวน มันไม่น้อยนะครับ ขั้นแรกนี้ทางมันสดไปก่อน ส่วนนำการสับนี้เราก็จะเป็นถ้าเกิดเราสับตากแห้งไม่ทัน เราก็จะมีรถจากรองประธานนะครับ ได้ขนส่ง ไปสู่ตลาดนะครับ จากพ่อค้าที่เราได้ ต่อรองกันไว้ ก็จะดำเนินการ ต่อไปนะครับ รับสมาชิกเพิ่มขึ้นนะครับ ให้เยอะขึ้น นะครับ เพื่อที่จะกระจาย รายได้ไปสู่ยังเกษตรกรของเรานะครับ ที่ ทำมันนะครับสำปะหลัง ให้มาเข้าโครงการมันแปลงใหญ่เยอะๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไว้ต่อรองราคากับ พ่อค้าได้นะครับ และ ในอนาคตเราก็จะเป็น รายได้ที่ยั่งยืนนะครับ และจะอยู่ได้ด้วย น้ำมือของเกษตรกรโดยตัวเอง กระทรวงเกษตรก็ มีการช่วยเหลือเราอยู่เรื่อย ในเรื่องปรับปรุงดิน แล้วก็มา ตรวจวิเคราะห์ดิน แล้วก็สอนให้เราได้ทำปุ๋ยหมักจากผลไม้ น้ำหมักจากผลไม้ แล้วก็ปุ๋ยคอก ปุ๋ย อย่าง สับปะรดต้นกล้วยอ้อยอะไรพวกนี้ผลไม้เราก็เอานำมาหมักใช้ได้ น้ำหมักสะเดา น้ำหมักบอระเพ็ด น้ำหมัก ข่า ใบมะกรูดสะเดาอะไรพวกนี้เยอะมากมายนะครับ ที่เขาแนะนำให้เราได้ ใช้นะครับ เราก็ประหยัดตรงนี้จาก อาจจะใช้ สารเคมีเยอะๆเราก็ลดมาใช้น้อย ก็ขอ ไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ